ขอแนะนำกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์กระดาษทิชชู่คุณภาพสูงของเรา หนา4ชั้นมาในราคาน่ารักผลิตจากเยื่อกระดาษคุณภาพดีเนื้อเนียนนุ่ม เหมาะสำหรับผิวบอบบาง บรรจุภัณฑ์ดีไซน์ทันสมัยและสวยงาม ช่วยเพิ่มความสะอาดให้กับวันของคุณ ผลิตภัณฑ์เยื่อกระดาษธรรมชาติของเราซึมซับได้สูง ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง เหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่เป็นขุยแม้เปียกน้ำแต่ละแผ่นมีขนาด 115 คูณ 85 มิลลิเมตร และมาในแพ็คเล็กขนาด 5 คูณ 8.5 คูณ 11.5 เซนติเมตร นอกจากนี้เรายังมี pop-up แพ็คใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยกระดาษทิชชู่ กระดาษชำระ และกระดาษเช็ดหน้าอีกด้วย ซึ่งทำจากเยื่อไผ่หนา 5 ชั้น และมีดีไซน์ขยายใหญ่ขึ้น แต่ละแผ่นจะมีขนาดเท่ากับ 2 แผ่นของขนาดต้นฉบับ ซึ่งช่วยให้คุณประหยัด 50% สำหรับแผ่นที่ใช้ขนาดแพ็คใหญ่คือ 7.5 คูณ 7 คูณ 16 เซนติเมตร และแต่ละแผ่นมีขนาด 160 คูณ 180 มิลลิเมตร ผลิตจากเยื่อกระดาษธรรมชาติ ปลอดภัย ดูดซับได้ และไม่ปล่อยขุยแม้เปียกน้ำ อ่อนโยนต่อผิวและปราศจากสารที่เป็นอันตราย เช่นสารฟอกขาวและสารเรืองแสง สัมผัสความนุ่มความทนทาน และความสะอาดของกระดาษทิชชู่ของเรา ทำการซื้อวันนี้และเพลิดเพลินไปกับความสะดวกสบายที่มอบให้ค่ะ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ